มันมันจะคุ้มกว่า
มันได้ออฟอย่างเดียวอะ
แต่แต่ออฟมันก็อยู่ในระดับกลางๆอ่ะ
ตัวทอง
อ๋อคือถ้าเกิด เราจะได้ skin ที่เราต้องการคือเราต้องวาง อีก สี่ไอ สี่มุมนี้เพื่อที่จะได้ skin ตรงกลางให้เราเลือกไว้ใช่ไหม
ขวาบน
ขวาบนขวาบน เออ
ใช่ต้องวางให้ครบ
ต้อง
ต้องวางให้ครบ
อ๋อ
ต้องวางให้ครบ
ยอมเอาโทเค็น
เออ
เพื่อเอาสกิน
เดี๋ยวนะ
เออ
แล้ว
เราไขอันนี้
เอาเอา
อ๋อ กู get ละ get ละ
เอ้ยเดี๋ยวระบบมันระบบมันโกงมะเนี่ยทำไมไม่ออกล่างอ่ะ
ล่างมันเป็นถุงแจ็คพอตเลยดิ โคตรเหี้ยเลยวะ
โอ้
เอาไขใหม่
คือรู้สึกว่าไงไหมตอนเนี้ย
ตอนตอนแรกมีกี่ อาร์ พี นะ
ตอนแรกแปดพันตอนนี้เหลือหกพันแล้ว
แปดพัน
โอเคโอเคอ่าอ่าทุกทุกคนที่ดูอยู่นะครับตอนแรกแปดพันนะตอน
ร้อยเก้าห้าคูณสามห้าเท่าไหร่
ร้อยเก้าห้าคูณสามห้า
เออ
เล็กเล็ก ร้อยเก้าห้าคูณ
เพราะว่ากูได้แปดพันสองมั้งหรือเปล่าวะ
ห้า แป๊บนึงนะ ร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้าคูณเท่าไหร่สามห้า
คูณสามห้าใช่ใช่
หกพันแปด
หกพันแปด
กูได้มาแปดพัน อาร์ พี ใช่ไหม ยังไงก็ครบสามห้าไป
ใช่
โอเค โอเค กูการันตี
อาคาน่า
อือหือ
ไข่เหมือนเดิม กูว่ารวยไข่อะไอ้เหี้ย โอ้ อาร์ พี หมดเลย เศร้าจัง นี่นี่
อืม เนี่ย
ไอ้เหี้ย
คือตอนคือ
กูว่าไอแอนข้างล่างนี่ยากกว่าการันตีสามห้าอีกไอ้สัตว์
เราเราว่าอะไรไหมเราว่ามัน มันเริ่มไม่คุ้มเลยนะต่อไปไม่คุ้มเลยนะนั่นน่ะ
ไม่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 
ไม่จุดประสงค์เราคือเอาตัวทอง
คือจุดจุดประสงค์คือเราเอาตัวทองเลย
อันนี้เหมือนของระหว่างทาง เออเอาไข่รัวๆ ตอนนั้นไอ้บอส ไอ้คลิปวันนั้นอ่ะมัน มันกี่ไข่กี่อันวะ
ร้อยป่ะร้อยอันป่ะ
เออแล้วหลอมวิญญาณนะ
ถึงเหรอวะ กูต้องไปดูก่อน
ลองลองเทียบกิจกรรมนี้กิจกรรมนี้กับหลอมวิญญาณดูอะ ว่ามันจะเป็นยังไง
ได้ออฟมาเยอะมาก
ไข่ ไม่มันต้องเอาไปเทียบกับหลายๆอย่างอะ
ออฟออฟคนเยอะ
เออไปเทียบอันหลังอันหลอมวิญญาณน่าจะแบบทุกคนบอกว่าคุ้มสุดเลยนะ เอาเดี๋ยวแปดแปดโทเค็น
อ้าว แต่อยู่ในแมวแปดแปดของกิน
โอ้
เออว่ะกู
กดเกิน
กูเบลอร์แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัส
โอ้ ย
กดเพลินเกิน
เพลินไอ้เหี้ย
กดเพลินเกิน
เฮ้ย
แปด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 
จะไม่ได้มันจะไม่ได้
มันมันมันคือมันคืออะไรเนี่ย
อีเวอรีนกับไคซาจริงดิ
เดี๋ยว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 
ยิมลีนะใครสามไม่ออกจริงดิ
มัน kai'sa ออกรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ kai'sa ออกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ไม่ได้
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยล่างกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่แต่เมื่อแต่เมื่อกี้ตอนเราสุ่มได้ kai'sa รอบหนึ่งไม่ใช่เหรอมันจำได้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใครสามไม่ออกใครสาอยู่แถวล่างแถวเดียว
ไข่สาธรรมดานะ
kai'sa แบบไม่เพ แบบไม่เพสตีอะ
เออ
คือตอนตอนนี้เราอยากจะร้องไห้แล้วตอนนี้ถ้าเป็นเราเนี่ยโลร้องไห้
แสแสนเสียแปดพันไปเลยเว้ย
ไม่ไม่ไม่เคนตะมันมันมันยังไม่นี่มันต้องไปดูโดยรวมอีกทีหนึง
ฉันมาเพื่อเอาไข่สา
สามห้าทีอะเนี่ย
โอ้แปดพัน
เฮ้ย
ตามแปด
มาเร็วกดใส่ที่ผ้าหยอกไอ้เหี้ยไอ้สัส
<laughs> เพื่อเพื่อโชคชะตา
เฮ้ยเราต้องเฮฟเทคเฮฟเทค
กดแล้วกดแล้ว
แต่ก็เหี้ยแล้ว กดมา
มี Zero Horizon มี Zero Horizon Zero อันนี้ด้วย
วู้แคบแคบไอ้เหี้ย้แคบ
อู ได้แล้ว
แคบ ลงเฟซ
ยัง
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเค โอเคจากตอนแรกมีแปดพันกว่า อาร์ พี ตอนนี้เหลือพันสี่
เหลือพันเหรียญ
แล้วเรายังเหลือ อาร์ พี อีกพันสี่จะเอาไปทำอะไรหรือเก็บ
อ๋อเอาไปซื้อเพจกาดิโอ
เก็บเก็บ
เก็บ เก็บเก็บไหมตาจุนเนี่ยหรือ
อืม เดี๋ยวนะ
หรือจะเอาแอด
เอาว่าเก็บเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่า
โอ้แอดอย่าหวังเลย
เก็บเก็บดีกว่าเก็บดีกว่า
แอดแอดนี่คืออะไรอ่ะ
โอ โอเคได้ skin มาแล้วต่อไปก็ออฟ
ไข่
ถึงเวลาสุ่มออฟ
ได้มายี่สิบโอ้ได้โทเค็นเจ็ดร้อย
อ่าน่ะ
สามสิบโท
ยี่สิบ
เทลแค่หนึ่งร้อย
เค็นเจ็ดร้อยเอาโทเค็นไปแลกออฟเอาโทเค็นไปแลกออฟ
สามสิบสอง เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน สามสอง
โอ้ย
สามสองไอออฟหนึ่งใบมันเท่า
คือสัก
สามสองโอ้โหเยอะกว่าไอ้เหี้ยนี่อีก
ไหร่ โอ้
โอ้
ดูดิ
คือเราคือเราเสียแบบ
คุ้มอยู่นะ
เอ้ยเอ้ยคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่
เหมือนได้ของแถมอะไอ้ไอ้ไข่สาทองอะความรู้สึก
คุ้มอยู่คุ้มอยู่ คุ้มอยู่
ใช่
เออ
มันอยู่ที่โชคเลยมั้ง อ่ะ
เจ็ด
โชค
ลอง
ร้อยอะ
ชะตา
เจ็ดร้อย
นี่ไง Little Legend นี่ไงไม่ใช่ไม่ใช่
คือเรา คือเราเสียออฟ
มีถุงให้แลกไหมลองดูรวม
ไม่มี
เออไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ๆเอ้ยเดี๋ยวตาจูเนียร์เพิ่งได้โอมาใช่ไหม
เดี๋ยวออก
เออเฮ้ยเอากรอบดีไหมเนี่ย
เอากรอบ
เอากรอบเอากรอบก็ได้
กรอบ กรอบ
กรอบกรอบไป
เอ้ยต้องเอากรอบเพจดิเอากรอบเพจไปเลย
แต่ skin skin พวกนี้มันมันไม่
แต่ไม่ได้ เทส
limited ใช่ไหมมันแค่แบบไอ้นี่ทั่วไปอยู่ดีแต่แต่แต่กรอบนี่แหละ
ถ้ากรอบกรอบมัน limited ใช่
เอากรอบเลย
เออไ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 อนั้น
คือกูอยากได้ไอคอนว่ะ
เออไอพวกก็ได้ก็ได้ไง
ก็ก็ไอคอนได้ไอคอนพร้อมกรอบไงไอข้างบนมันได้โคม่าไอคอน
ก็ได้ เออ คือโคม่าไอคอนเนี่ยแบบมันโคไอไอคอนจะมีกรอบอยู่ไงเออ
อ่า
ส่วนที่เอากรอบไปเฉยก็จะได้โคม่าเออไม่ใช่ไม่ใช่ได้ได้ไอคอนได้
ใช่
โอ้อยากได้ดิว่ะ
ได้คอนใช่ไหม
ไม่อันนั้นมันโคม่า
เจ็ดยูเนีย
แต่มันได้ไอคอน
เอออันนั้นโคม่าแล้วก็ได้ไอคอนกรอบมา
เพื่อไอคอน
แต่แต่ถ้าถ้าจะเอาแต่ถ้าจะเอากรอบ
เพื่อไอคอนอันเดียว
ถ้าเราจะเอากรอบเราก็ได้
ลงทุน ลงทุน
เพื่อเดียว
ถ้า
ไอคอนธรรมดา
ถ้าจะเอาไอไอคอนไปแลกออฟดีกว่าไหม
เออ เอาเอาไปว่ากูเปิดก่อนอ่ะจัด
อ่า
เปิดได้อะไร
โอ้โหควย
เดมอน
เดมอนไว
อุ้ยไอวี
โอ้โห
โอ้
โอ
โอ้โหแย่เม็ด
้
ไบโอฟอก
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยเข้ามาดูกาดิโอ
คอมเมโดกันดิโอ
อินเฟอร์นอล
เฮ้ยอันนี้โอเค
สกินที่อาร์มยศ
ไอ้อันนี้อันนี้เท่อยู่อันนี้เท่อยู่
อันนี้โอเคอันนี้อันที่อยู่ที่
กากัดเจมเจมเหรออันสอง
โอ้โห เฮ้ย
กอง
วู้
โอ้โหเจมสโตน
สี่อัน
เจอสโตน
เกม
ได้อะไร
อาคาลี
โอ้โห
อุ้ยสกิน
สกินนั้น
อ๋อ
สกิน
โอ้โหคาตาลีน
อุ้ยอันนี้ใช้ได้
เอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
เอ้ยจำ จำได้คาริไอตัว
โอ้โห
พยาบาลปรับใหม่ไม่ใช่เหรอวะปรับไม่ใช่เอฟเฟกต์ใหม่
มุนโด
เออ
เฮ้ย
โอ้โฮ
กูอยากได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้ตาจูเนียร์อยากได้
เจไดเจไดเจไดว่ะ
Headhunter Akali
โหควย
โอ้โห skin หาไม่ได้แล้วนะ
โอ้ทำไมไม่เดี๋ยวอันกูมีแล้วเนี่ย
โอ้โฮ โอ้โฮสุลต่าน
สุด สุลต่าน
สุลต่าน
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไม
โลโลได้
อะไรวะ
ทำไมไม่ epic เลย
skin skin ทำไมอ่ะ
โอ้โฮ
วอร์เดน
โอ้
โอ้
โอ
โอ้โห
อุ๊ย
โอ
ซ้ำไอสัตว์
อุ้ย
้
ดีแล้วยัง
มีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
อุ้
แจ็คพอตอยู่โอ้
ได้
ย
ได้นาด้วย
โอ้โฮ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บ
เก็บ เก็บไว้เปิดเก็บไว้เปิด
เก็บเก็บไว้ก่อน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 
ไว้ก่อน
โอ๊ยชุการัสอันนี้
เฮ้ย อันใหม่
เอเวอรีนเอเวอรีน
อันนี้ อันนี้ใช้ได้อยู่
อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
อุ๊ย อันนี้
เฮ้ย
เท่
ใช้ได้
เอ้ยเอ้ยอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
เท่เท่ เท่อยู่
โอ้โฮ
เฮ้ย
ดาเลียสกูได้แล้ว
อุ้ย
ได้แล้ว
เนี่ย
โอ้โฮ
เจม
เจสโตน
โอ้ เตรียม
เจ็บ
เออ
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 โอ้โหโคตรเหี้ยเลยว่ะ
โอ้โห
โอ้ ยอันนั้นไม่โคตร
กิน
epic น้อยสัตว์อ่ะ
เน่า
โอ้โฮเอ๊ยอัน
โอ้โห
อันนี้เฉย ๆ อันนี้มัน
เอ้ย
โหแล้วเลยมึง
เอฟเฟกต์เดฟ
ไอ้
โอ้โฮ
ปิดปิดทหาร
โอ้โฮ เอ๊ยอันอัน
โอเค
โอ้เออ
อันอันนี้ใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เท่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 
กูมีแล้ว
โอ้โฮ
โอ้โ
โอ้โห
สัตว์
หตัวอะไรวะ
เอ็ดออฟบาเดสเนี่ย
โอ้อันนี้กูว่ามีแล้ว
โอ้โฮ
โอ้
ควย
Secret Agent
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้โฮ
โก
Polo
เฮ้ย
โล
Rider
แต่แต่แต่ล่าเมื่อกี้
โกโลโกโล
อุ๊ย
ว่าคีโปโล
อันนี้สวย
โกโล
เฮ้ยอันนี้สวยสวย
อุ๊ย
โอ้หมาดิ
เชี่ย
อากาน่า ลีเจนเดอรี่ว่ะ
skin โคตรสวย
ขอ
เออ
เอ้ยโคกีธรรมดา
คอกิ คีคีเอิร์ฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหรียญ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 
เฮ้ยเรา เรือเราเรือธง
เหรียญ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 เอาเอาเอาออฟอีกออฟอีกออฟอีก
กู ทำไมกูอยากได้ไอคอนงูอ่ะ
ยาโอ
เอาไอคอนก่อนก็ได้ แล้วค่อยเอาออฟก็ได้นะ
เอาเอาไอเอาไอคอนก็ได้เอาไอคอนก็ได้แล้วค่อยเอาออฟก็ได้ถ้าถ้าอยากได้
เดี๋ยวกูดูก่อน
คือคือประเด็น
ไอคอนนี้มันต่างกันไหม
ไอคอนไอคอนที่ถ้าเป็นกรอบไอคอนอะไอคอนมันจะแบบเป็นไม่มีกรอบ
มันจะ
ใช่
ไอคอนรูปธรรมดา
อ๋อ
เออประมาณนั้น
แล้วกูดูนี้ดิ
มัน
ไอเดี๋ยวเหลือนี่มาได้ไอคอนพร้อมกรอบอ่ะ
มันมันผิด
ไอคอนพร้อมกรอบ
ไอคอนประกอบเหรอ
อันนี้อันนี้ก็ไอคอนไอคอนกับโคม่า
แต่อันนี้ได้
เออ
ไอ้นี่มันไม่มีกรอบแต่นี่นี่
ไอคอนมันจะมีกรอบไงถ้าเป็นโคม่า
ไอ้โคตรโล่ไปสัตว์กู
เดี๋ยวนะ อัน อันที่อันที่ได้กรอบมันก็มี
เออ
มันก็มีกรอบไม่ใช่เหรอ?
เออ
อันไหนวะนี่เหรอ
ได้กรอบด้วยเหรอ
หมาย หมายหมายถึงว่า อัน อันที่มันได้กรอบแต่ไม่ได้โคม่า อ้าวไม่มีนี่
เนี่ย
เออว่ะมันอัน
มันมันเป็นไอมันเป็นไอคอนที่ไม่มีกรอบ
รูปรูปโปรไฟล์มันไม่มีพื้นหลังแปลกๆอะไอ้นี่มันมี
แต่อันนี้มี
ไม่มีกรอบไง
เออ เอาอันไหนดีวะเนี่ยเฮียแต่แต่หน้านี้มันยิ้มนะเว้ย
เออ
อันนี้อันนี้ไม่หน้าแดงเว้ยอันนี้หน้าแดงเลยสัตว์
เฮ้ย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 
เอา
เฮ้ยเฮ้ยถามหน่อย
เอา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 แต่เอาแล้วแล้วแต่ใจตาจูเนียร์แล้วตอนเนี้ย
อันนี้สามร้อยก็จะเหลือเท่าไหร่
เออ เฮ้ยเราสามารถ
สามร้อยก็เหลือสองร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อยเหรอ
เอ้ยเหลือสี่ร้อยเออ
เฮ้ยจูเนียร์
สี่
เหลือสี่
จูเนียร์เรา
ร้อยได้สองอันพอดี
สี่ร้อยได้สองอันพอดี
เฮ้ยเราเราเราจะไม่ส่งออฟก็ได้นะเราจะเราไม่เอาออฟก็ได้นะเออ
ไปจัดไป
อ่ะ
เอาแค่กรอบอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องเอาออฟ
ปึ๊บ
เอาเพราะไอคอน
เอาเพราะไอคอน
<laughs> เอาไอคอนไอ้เหี้ย จดไว้นะทุกคน
ไม่ได้เล่นประเด็นประเด็นคือไม่ได้เล่นด้วยไงไม่ได้เล่นแล้วเอาไอคอน
<chuckles> มันจะคอนเลยเอาเพราะไอ
ไม่ได้เล่นกูเอาไอคอน <laughs> คนเหี้ยเลย
เฮ้ยกรอบกรอบเอากรอบเลยไม่ต้องสนสูง
ไอออฟมีสองออฟมีสองอัน
ออฟ
ต้องสูงแล้ว
ออฟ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  หรือหรือจะเอากรอบยาโอหรือจะเอากรอบยาโอ
คนเหี้ยเลย
เออ
ยูสโอยูสโอ
กูไม่เล่นโอ้ skin ดี
เออถ้าถ้าถ้างั้นเอาออฟเอาออฟ
เฮด
เออ ตอนนี้
โยนี้โยนี้
อย่างละอันไงอย่างละอัน
โอ้อ่ะอย่างอย่างละอันอย่างละอันเอาเขาเรียกว่าการกระจายความเสี่ยงเลย
<chuckles>
ใจความ
กระจายความเสี่ยงไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ดูซิว่าถ้าถ้าได้ถุงนี่คุ้มเลยนะเนี่ยสุ่มอันเดียวได้ถุงอ่ะ
เออ
อื
อุ้ย
โอ้
ม
ใช้ได้
สวยสวย
อื
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มได้อยู่
ได้อยู่ได้
ไปถึงเวลาเปิดถุงแล้ว
ถุงไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งตอนชดา
ผมกินไปแล้วอ่ะ
สาม
ตกปากเปิด
เดี๋ยวผมไปกิน
สอง
ไปถึงหน้า kai'sa ไว้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โหเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไร
ถุงขาว
เฮ้ย
สะอาด
อุ้ย
เฮ้ยยอดโอ
แบน
โอ้โห
โอ้โหโอเคหมด
โอ้โห ได้ legend มาสอง
เออ
ต่อไป
อันแล้ว
คือที่ดี
ต่อไปเอามาผสมสามอัน
กาดิโอ
สิ่งสำคัญคือไอ้เหี้ยนี่กูไม่เอาเอาไปอันนี้กูมีซ้ำละ
ไม่เอา
เฮ้ยดาเลียนเลยนะ ไม่เอาดาเลียนตัวหนึ่ง
อันนี้ได้แล้วอันนี้มีในคลังเลย
เออ
อันนี้ก็มีแล้วขอเอาอันที่มันซ้ำเลยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเราเอา
สุลต่าน
สุลต่านเลยสุลต่าน
ไปเลยมึงไป
เอ้ย เราเอานี่ดิเอานั่นน่ะเอากาดิโอเลเจนดารี่
โอ้โห
โอ้
ไปสูมอ่ะ
โห
skin อะไรวะเนี่ย
โคตรโคตรโบราณเลยสัตว์กูนึก
ไม่เคยพบเคยเห็น
skin จี โฟร์ เล่นไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
คอมโมโดกาดิโอไง
นี่ไงเอา legend เอา legend ผสมแน่นอนแต่
มีมี <laughs> อย่าด้วยไม่คุ้มนะลีเจนผสมอ่ะ
ลีกออกผสม
ดาเลียสไปแล้วอ่ะ
ได้ไปสองเฮ้ย
ของ
ได้เชนมาเพิ่มอีก
อุ้ย
ฟูปาร์ตี้
อืมฟูปาร์ตี้
ใช้ได้เกมใหม่กุญแจกล่องพร้อมกุญแจไข
เปิด
ไอ้ปะ
โอ้ได้กล่องได้กุญแจอุ้ย
เฮ้ยระบอง
เฮ้ย
ระบอง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวได้ได้เรือบองได้เรือบอง
ไอ้สัตว์ไอ้
what the fuck
เฮ้ย
ได้โคเวนสอง skin แล้วเนี่ยได้
เฮ้ย
skin โคเวนสอง
เฮ้ย
skin แล้ว
คงไปสอง skin
ทำไม
โคตรสวยสัตว์
skin มันจะสวยสวย
ช่วยกอง กอง
เปิดอีกรอบหนึ่งเอ้า
อ้าว
เอา
ไม่ขึ้นแล้วโหลดไม่โหลดแล้ว
เออ
อุ้ย
เฮีย
อ๋อเอาเฟลิออส
ไอ้สัตว์
สองร้อยปีว่ะสองร้อยปี
เฮีย
ต่อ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 
อ่า
คน skin สวยๆเยอะเลยนะเนี่ย
โคตรหน้าไปกันเลยไอ้เนี่ยอันนี้กูซ้ำ
เอาเอาอีนี่ออกไปเลยอีหุ่นตุ๊กตา
รอยอ
ชาโคอ่ะเอาไปเถอะ
ชาโคตุชาโคนี่มันเลิกอีกปะวะ
ได้เลยโอ้โหอีกแล้ว
อะไร เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
สตาร์การเดียน
เฮ้ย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 
เฮ้ย skin สวย
ถาวรด้วย
รอ
อยู่อ่ะ skin สวย
เอาไปย่อยได้ไหมยอเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีแล้วเหรอ
เปล่าแต่ไม่ไม่แตะเลยเออ
ไม่มีตัว
ไขไขกล่องไขกล่อง
เฮ้ยคือที่ที่ดีคือ
โอ้ดีๆได้เลย
ได้อะไรอีก
กล่อง
เอาเฟลิออสอีกตัวไหมโอทารอน
โอ้
อ้าวทารอน
โห
โอ้เดม้
โอ เดียมต่อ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 
ทวิตนี่กูซ้ำละ
คุย
อันนั้นทวิตตัวอะไรโจรไม่นะพยาบาลของฉัน
ลูเซียน
ไม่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 อันอันนั้นอันนั้นเอาไว้ย่อยเอาเพชรส้มดีกว่าไอ้ลูเซียนอ่ะ
เซียน
ลูเซียนเหรอโอเคเอาเอาออก
เออเอาย่อยเอาเพชรส้มดีกว่าเอา silver ไปดีกว่า
ไหนวะ
วอร์เดนอะวอร์เดน ตูม
ตูมเกลือ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
skin ใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยมามาเนี่ยเราต้องจัดการฟิตไม่
ฟิต ฟิตถูก
ปิด
นะตาของนกยูง
มันยิบย่อยได้ร้อยเดียว อะไรดี
ประเด็นประเด็นคือฟิตอันนั้นเป็น skin ที่แบบเออ
โพโลโพโลไรเดอร์ไหม
อันนี้ไหนนะ
โปโลไรเดอร์ที่มันขี่โปโล
ได้
มันจะเอา
ก็นี่ไง
เซ
นี่ไง
นี่เหรอ
จูนี่อ่ะ
ไอเซจูนี่เซจูนี่อ่ะเซจูนี่ร่างชมพูอ่ะร่างชมพูอ่ะเอออันนั้นแหละ
เซจูนี่เซจูนี่ เออ
อันนั้นจะขี่
เอานาไปเลยก็ได้
มันสวยไหม
มันจะขี่โปโลมันเป็นโปโลอ่ะ
มันขี่โปโลแล้วมันสวยมันเป็นเอฟเฟกต์หิมะ
มันเป็นหมวดโปโล
เดี๋ยวขอไว้เว้นไว้ก่อนนั่นเอานานะกลับไปนี่มีฟอร์จูน
เออ
นา
กูซ้ำแล้ว
เออ
เขามาไม่สอจูน
เอาเอาเกลือไปเกลือ
เอ้ยอย่าแช่งเขาสิ
เดี๋ยวก็รู้
ทำไม
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยไอ้เหี้ยที่ย่อยเลยสัตว์
เออไม่เอาเอาไปสุ่มใหม่เอาไปสุ่มใหม่เอาไปสุ่ม
เฮ้ยมันได้เพชรเยอะเนี่ยเห็นปะ
มันได้สี่ร้อยนะได้สี่ร้อยนะ
เออสี่ร้อยเอาไปย่อยก็ได้ย่อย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 
ย่อยย่อยย่อย
เอ้ยมามาเอ้ยเอาประตูไปเลย
ต่อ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 
พอ
จะดีประตู
พอกินไว้กูอยากเล่นไว้
ไอ้เจ้าดี
<chuckles>
เอ้ยไอคอกิร่างนั้นมันดูอีกที
เฮ้ยล่างนี่มัน
แมวน้
ยู อาร์ เอฟ ยู อาร์ เอฟ
ล่างล่างเอิร์ฟ
ยู ไอ เอฟ
นี่มันนี่มันโลมา ยู อาร์ เอฟ ไม่ใช่เหรอหมดเอิร์ฟอ่ะยูนาเอิร์ฟ โลมาเอิร์ฟนี่หว่า
โอ้โหมีแต่ skin แบบนี่ไง skin เนี้ย
ำเดสี่ของมาเอาไปเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย น่ากลัวไม่น่ารักอ่ะ
ฟนติกกอแกต
เอา อดีตแชมป์ไม่สมควรมาอยู่ในคลัง
<chuckles>
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ป๊อปปี้
เฮ้ยจูเนียร์ถ้าคนจริงก็เอากาดิโอริจินัลลี่ไปย่อย
โอ้โห
โอ้โห
skin
ตัวอะไรวะเนี่ย
โคตรโบราณ
skin อะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
ของแฮมแฮมเบอร์ดิ้งเกอร์
ซิกมันสวยอยู่แล้ววะฟูปาร์ตี้แต่กูไม่เล่นอ่ะกูอยากย่อยอ่ะแล้วกูจะเอาของที่อยากได้
เฮ้ยย่อยกาดิโอ
จะย่อยก็ได้นะถ้าไม่เล่น
กาดิโอ
ย่อยนะ
อืม
จะเอาโคเวนมอร์กาน่า
นั่นสิ
เฮ้ยเราเราต้องย่อยกาดิโอทิ้งไงเราจะได้ของดี
แอดแอดอะแอดเอาไปผสม เอาไปย่อยก็ได้
ไหนว่าแอดกูหาไม่เจอ
อ่า
ข้างข้างขวาทารอนข้างล่างโคเวนมอร์กาน่า
เฟยอดอะเฟยอดเฟยอด
หาไม่เจอไม่สำคัญ
เอออันนั้นแหละนั่นแหละ
อะไรวะ
งงกับชื่อ skin อ่ะคือแอดไปอยู่เฟยอดอยู่แล้วทำไมชื่อเฟยอดแอด
ก่อนจะมันมีเรื่อง
แบรนด์ดีไหมเนี่ยแบรนด์มันดูเฟี้ยวจังวะ
แบรนด์เด็กแว้นโกไรเดอร์
แบรนด์มันแค่ใส่เสื้อมอไซค์อะแต่เอฟเฟกต์ยังเหมือนเดิม
โกไรเดอร์โกไรเดอร์
แต่แบรนด์อันนี้ไฟฟ้าใช่ไหม
เอออันนั้นสวยกว่าเยอะเลย
ใช่
ไอ้ไฟฟ้าไฟ
เฮ้ย
โว้ยไอ้เหี้ยกู
อุ้ย ไอ้แคปไอ้แคปไอ้สัตว์
กูมี legend กูจะเล่นทำไมกูมีโซสติลเลอร์ไอ้เหี้ย กูไม่ต้องการเลยไอ้เหี้ย
มีโปรเจกต์แล้วอ่ะ
ทีวันทีวันอีกแล้วเหรอ
สีอีกแล้วมือแล้วหิมะเลย
ไอ้แต่ ดูดูไป epic ก็เยอะ epic ก็เยอะอยู่นะเนี่ย
อืม
เฮ้ยเรดิโกไง
เดี๋ยวนะ ไอ ทวิตก็น่าน่าจะต้องเก็บไว้ มีทวิตมี โฟกิ
มีตัวมีอันหนึ่งที่ไม่มีเจมอ่ะอันนี้ไม่ใช่เอิร์ฟนะ มันคืออะไรอ่ะ
อันไหนวะ
ข้างๆกาดิโออ่ะ
ข้างๆกาลิโอ
ข้างกาลิโอไหนวารัสหรือเปล่า
ใช่ เรเนเรเรเน็กไม่ใช่เหรอเรเน็กหรือเปล่าเรเน็กตอนไหน
รีเน็ก
เออเออเนี่ยคืออะไรอ่ะอ๋อ
กาแล็กติก
เราว่าเราเราว่าพอเหอะเราว่าพอเหอะนะแค่นี้ก็พอละ
อืม
อืมนั่นดิ
นั่นสิ
แต่เดี๋ยวกูกลัวอะไรดี
คือคือที่เหลือที่เหลือมันสวยอยู่แล้วนะ
เอาเรเน็กตอนมา
ว้า skin
อยู่ใน skin แรก
skin ที่กูชอบมากกว่า legend อีก
เจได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 
<laughs> เจไดเจได
เจได
<laughs>
เอออะไรคือสกายวอล์กเกอร์
ต่อไปอะไรวะมอร์กาน่าที่ควรมี
มองกันหน้า ทารอนก็ได้นะ
ทารอนกูไม่เล่น
<laughs> ทารอนก็ได้นะหน้าตาหล่ออ่ะ
นี่แหละมอร์กาน่ามอร์เอาไว้เล่นมอร์กาน่าเวท ตู้
เฮ้ยจูเนียร์เอานิโก้ไปเลยนิโก้
อืม กูว่าจะย่อยแล้วเนี่ย
ไม่ไม่มีตัวนี่
เออ
ไม่มีตัวนี่
กูไม่คิดจะเล่นเลยแต่มอร์กาน่ามันยังพอซับเหมือนนะ
มันได้อยู่แล้ว
ถ้าเราเอาอี
เวลคอร์ส อ่ะ
เอ้ยลองผสมอีกสักทีนึง
ผสมกูต้องเอาตัวอะไรรีเล็กตันนะ
ผสมอะไรบ้าง
นี่เรเน็กตอนผสมเรเน็กตอนบวกไปนาซัตได้ได้ได้อินเฟอร์นอลนาซัต เอาเรเน็กบวกเรเน็กอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ตัวอะไรเคสลินแม่ง
ดีวัน
นี่
แคทลีนรอถ้าอยากได้จริงรอไอ้นี่ก็ได้ตัวจีนปีหน้า
นี่ก็บอกแล้วบวกบวกอินเฟอร์นอลกลายเป็นนาซัต
หมายถึง skin ทอง comeback อะนะ
เออ
หรืออะไร
ไอ้ skin ลูน่าของแคทลีนไอ้มันกลับมาขายทุกตัวจีน
เนี่ยนะ อ๋อ จัดไปมันก็ซิก
โอเค
เอาเรเน็กตอนเอาจระเข้บวกจระเข้ได้เลย
โอ้โหเจมสโตนปะ
อุ้ย
ได้
เนี่ย
ไม่น่าใช่อะ
อือดูไอ้
<laughs>
บิ๊กแบดวอลวิกคือเหี้ยอะไรวะ
นี่ อ๋อ
สกินหนูหนูน้อยบวกแดง
ไอ้นั่นไงหนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยบกแดง
<laughs>
เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งจะกินลูกหมูสามตัวเลยและเป็ดจอมเจือยไปอีกหนึ่งแต่นั่นก็ไม่พอก็จึงหันไปกินคุณยายไอ้สัตว์
ดู
ลูกเปรต
<laughs> โคตรกาวอ่ะ จะกินอะไรเดี๋ยวกาวมากเลย
โคม่า ไอคอน ไอ้สัตว์
เฮ้ยจูเนียร์ดีจูเนียร์จูเนียร์ควรดีใจหน่อยนะกับการ
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคหมดยัง
ที่ได้โคม่า
มึงดู เดี๋ยวกูกูต้องย่อยอะไรวะ
มุนโด รอรีเวิร์กรอรีเวิร์กก่อนดิมุนโดรอรีเวิร์กก่อนดิปีหน้า
ไอ้นี่นะ ย่อย
ไม่นะสตาร์การเดียน
ตู้ม
ตูมแล้วก็เอา
เฮ้ยต่อไปโชโชกิโชกิเออโชกิ
เอา ขอกี่หกร้อยเลยเหรอวะ
คือคือแค่ไปโชกิขี่เอิร์ฟอะ
หนูขาว
เมนทวิตเลย
เฮ้ย
หยอก
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราเอาโชกิแล้วนั่นได้ป่าวะโชกิแล้วก็ทวิตอะ
อันนี้กูมีคาสดินแล้วนี่หว่าเอาไงดีวะ
ไม่แต่จูเนียร์เล่นทวิต
เฮ้ย
เอาจริงเหรอเอาจริงเหร
มีแล้วอะ
มีแล้วแต่จูเนีย
มี
อย่อยดิ
ร์มีแล้ว
สกินแล้ว
ย่อยดิ
เดี๋ยวขอคำนวณก่อนอ่ะอันนี้เอาอันนี้ก่อนนะ
ย่อยได้แค่สองร้อย
อ่าเอานั้น พันห้าสิบ
กูจะได้มีทวิต skin เท่ๆเล่นแล้ว
ผมผมว่าตาจูเนียร์ไม่เล่นไม่เล่นหรอกอีฟลีนยังไงก็ไม่น่าจะได้เล่นนะอีฟลีน
เออ
ชูการ์ ชูการ์รัช
แต่ skin มันเฮียมัน skin ใหม่ กูกูเลยแบบเอียงมานิดนึง
<chuckles>
ใหม่เมื่อสองเดือนที่แล้ว
เออ
เฮ้ย
เหมือนเหมือนที่มึงว้าวนาอะไรเฮีย
<laughs>
มึงเล่นเลนบน นาอวกาศไม่เก่าเลย
เอาเลย เอาโชกิเลย
มีแต่สโนว์เดย์ไม่อยากได้อยู่กันนาอวกาศเท่อยู่
โชกิกาว
นาอวกาศน่ารัก
โกกีคืออะไรวะกูงง
ไม่
ไอ้นี่ไง
บาทบาทเนี่ย
โช
เนี่ยนะ
ดีสุดละ
กิเอิร์ฟไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยแหละ
สไตล์ ขี่เฮลิคอปเตอร์
กูต้องย่อยไอ้นี่เหรอวะย่อยนา
ถ้าถ้าไม่คิดจะเล่นก็ย่อยก็ได้
เออ
เอเวอร์ลิน
ตูม
ตูม
เอาจริง skin legend ของกาดิโอเราไม่ค่อยชอบนะเราชอบอีโคโนมากกว่า
มันมันเก่าด้วยแหละ
คือดูหน้ากาดิโอดิ
ดูไปดูมามันก็เหมือนจะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรนะ
คือหน้ากาดิโอนี่แบบ คือจะพูดเหมือนเหมือนอะไรอะ
สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบเดี๋ยวกูคูณก่อน คูณสี่ตัวดิ สี่ตัวได้พันแปดสิบ ต้องย่อยสี่ตัว
เอาจริงเหรอ
เอาไว้จะเอาอันไหน
เราเรา เราจะเสีย skin สวยๆไปเพราะกับกาดิโอ legend ใช่ไหม
ไม่ไม่กูไม่เอา
คือเราจะเสีย skin สวยๆไปเพราะเพราะกับท่ากาดิโอเดินเข้าประตูอ่ะ คือยิ่งคิดเหมือนยิ่งไม่คุ้มอ่ะ
มันต้องจำใจอะ
คาริโอไม่สวย
เออ
เออย่อยไปล่ะย่อยหรือว่าไป
ไม่สวย ย่อยย่อยย่อย
ย่อยหรือว่าไปสุ่ม
เอ๊ะถ้าเอาไปสุ่มจะได้เอาไปอะไรน่าลองนะ
มันมันก็สุ่มเฉยๆอ่ะมันเป็นแค่ชิ้นส่วนเดียวอะ
ลองลองไหมลองไหมเราก็สุ่มไปหลายลอง
อาจจะได้ อาจจะได้อัลติเมทก็ได้นะ
เออ
เอ้ย เราต้อง
ถ้าถ้า ถ้าสุ่มมันก็ดีนะ
กูว่าเอาไปย่อยมันแพงกว่าชาวบ้านเขาดูดิอันอื่นสองร้อยเจ็ดสิบวันเนี่ยอีพิก
สามร้อย
นี่สามร้อย
ถ้างั้นเอาไปย่อยก็ได้
เออเอาวายออกกูเม็ด
อืม
ที่นี่คาสดิน
เฮ้ยอาคาริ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 
ไปดิ
อาซาดีนเอามาย่อยดีกว่ามั้ง
ก็นะไม่อะก็มันมันก็ย่อยได้เท่ากันอะจะ
เออ เออสองร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันแหละ
เออ เออ
นึกว่านั่นนึกว่าคาซาดินเป็นโปรตีนไง
ได้ Legend
โอ้เขา
วู้
โอ้โห
ให้อู
อื
วู้
้
ม
ปาร์ตี้
โอ้
น่ารักน่ารัก
skin ที่น่ารัก skin ที่น่ารักที่สุดสำหรับลูลู
เวลคอร์ส
แต่มันก็จริงนะ
กูต้องเอาวารัสเหรอวะเนี่ยกูต้องย่อยลูเซียน
โอ้
หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเอานี่เนาะหนึ่งสองสามสี่ ย่อยสี่ตัวเพื่อเอาตัวหนึ่ง
ตัวอะไรอ่ะ
กูจะเอาวารัสถ้ากูเล่นเอดี
กาดิโอ เอาไป
แต่อินฟอร์นอลสวยอยู่นะสกินอินฟอร์นอลค่อนข้างสวย
เอาไปทิ้งเลย
เออ แต่กูก็อยากได้ไอ้นี่ด้วยเนี่ย
คือ
โคตรโลภเลยกูก็อยากได้ไอ้นี่ด้วยไอ้โคตรโลภไอ้สัส
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเราอย่าเพิ่งยุ่งดีกว่าเราไว้รอบหน้าไว้รอบหน้าเดี๋ยวไว้รอบหน้า
โอเค หมดแล้วใช่ไหมก็
ยังยัง
ข้อสรุปเนี่ยยังเหรอ
มึงยัง
ยังเหรอยังเหรอ
ยังยังยังมากลัวแบนไปแล้ว
ยังยังยัง
ไฟฟ้าไปนะ
เดี๋ยวนะ หนึ่ง ทารอนกูไม่เอา
ผมบอกเลยกาลิโออะย่อยได้ย่อยไปเลยแต่จูเนียร์ยังไม่เสียใจเลย
คือ skill หนึ่งกาดิโอใน Legend นี่มันดูแปลกๆอะ
เออ
คือปล่อยลงมันดูแปลกๆอะ
ได้แล้ววาระ
ฟึบ
โอเคผลสรุปก็คือ
เดี๋ยว
ยัง
ยังยังหนึ่งสองสามสี่ กูก็เอาหนึ่งไอ้นี้
คือรู้สึกว่าอะไรมันรู้สึกว่าลังเล
เขียด
ระบองไหม
มาก
ระบองสวย ไอ้นี่ก็สวย
โอ้โห
มันก็เอาอันหนึ่งเอาอันหนึ่งแล้วก็ดองอันหนึ่งโอเค มา เหี้ยแต่ทำไมกูอยากสุ่มเนี่ยวะ
สมดิ
เออเอาลูลูออกเออไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เออสมเลย
รู้เลยหกร้อยอ่ะ เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเล่นกับโชคชะตา
จริงดิ จริงดิ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคำนวณก่อน
คำ
หกเจ็ดห้า
คำนวณคำนวณ
หกเจ็ดห้าบวกสองร้อยเจ็ดสิบ ได้เก้าสี่ห้า ก็สี่ห้าหกร้อยยี่สิบเอ้ยย่อยเลย
ไม่นะแมว
<laughs> กูกูไม่ใช้อินเทอร์นอลเยอะ
ไม่นะลากัน
แล้วกู
ไม่ support เราสองคนเลย โอ้ไม่นะ
อ๋ออีกอันหนึ่ง
ได้พันกว่า
มามาได้แล้วได้แล้ว
ปึ๊บ
เอาย่อย
แล้วก็ซูมหนึ่งสองสาม รอบสุดท้าย
ได้ Legend คือคุ้มค่าที่สุดแล้ว
วู้
โอ้
ได้อยู่
ได้
ต่อไป
มามาเลือกใครสักคนเลือกใครสักคน
สวยสวย
เจ้าเนี่ยเล่นตำแหน่งอะไรมากที่สุดอะ
เลนล่างกับ mid lane
ก็เอาเรือบอลมาเถอะ
อ่า
สุดตีน
โอเค ครบแล้วใช่ไหม
ผลสรุปอ่ะผลสรุป
เราเรามาสรุปให้คนดูเถอะ โอเคผลสรุปของวันนี้นะครับ
อืม
ก็เติมไปกี่บาทนะตัดจูเนียร์
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า พันห้าใช่ไหม
อืม
เติมไปพันห้าได้มา
ตีลีอ่ะ
อันนี้อยู่ในช่วงอีเวนต์เติมคูณป่ะ
อืม
อีเวนต์เติมคูณใช่ไหม
อือฮึ
ก็เราเติมไปพันห้าช่วงอีเวนต์คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มา แปดพัน กว่า อาร์ พี สุ่มไป
อันนี้เหลืออีกนะเนี่ยพันสี่เนี่ย
ใช่ เหลือพันสี่ก็เราสุ่มไปประมาณเสียไป เจ็ดพัน อาร์ พี ป่ะ โดยประมาณ แล้วก็ได้ออฟได้อะไรมาระหว่างสุ่ม แล้วสุ่มไปสามห้าครั้ง เราก็ได้ เค ดี เอ มา เค ดี เอ ทองมา
จุดประสงค์หลักเลยแหละ
ใช่ ก็คือจุดประสงค์หลักก็คือ เค ดี เอ ทองเราได้แล้ว แล้วก็ได้ skin อื่นยิบย่อยไปอีก ก็ผลสรุปของเราในวันนี้ก็คือคุ้มไหมได้อยู่เนี่ย
แค่แค่ได้ kai'sa กูว่าก็สุดละจริงอันนี้เหมือนแบบ
อืม
ของ
ก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็ถ้าเกิด
ของกำไรอะ
ถ้าเกิดเติมช่วงอีเวนต์มันจะคุ้มนะ เท่าที่ผมคิดนะ แต่ถ้าเกิดไปเติมช่วงอื่นที่ไม่ใช่ช่วงเติมคูณน่ะ ก็หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นช่วงอื่น
อือฮึ
แต่ที่เราถ่ายให้ดูมันอยู่ที่โชคของแต่ละคนด้วยนะว่าจะได้หรือไม่ได้ skin อื่นพวกเนี้ย
อาจจะได้ legend เยอะกว่านี้อีกก็ได้
ใช่อาจจะได้ legend เยอะกว่านี้อีก อันนี้อยู่ที่โชคล้วนๆเลย ผมบอกเลย คุ้มไม่คุ้มขึ้นกับตัวคุณเอง ก็สำหรับวันนี้ จากกันเท่านี้ พอมีอีเวนต์หน้าเราจะมาเติมให้ดูกันอีก
ไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์
ไปละ
กูหมดแล้วไอ้เหี้ย
เราว่าคนที่เติมให้อาจจะไม่ใช่คนเดิม
สรุปนอกจาก kai'sa กูว่ามัตตยีเฟี้ยวสุดแล้วหยอกไอ้สัตว์
<chuckles>